สวัสดีครับ ก็อยู่เกม LINE RANGERS Konggang channel นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ก็ดูจะตื่นเต้นนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้มาพูดหรือว่ารีวิวตัวละครหรือว่าแนะนำเทคนิคอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการอัปเกรดใหม่แล้วกันนะครับ ช่วงกลางเดือนนะครับ มันก็มีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ตัว Sally ขุนนางนะครับ ก็ มันเป็น Ranger เก่าที่มีมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้มันก็เอามา EVO ใหม่นะครับ เพื่ออัปเกรดเป็นร่าง Ultra ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดขั้นสูงสุดนะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ เป็นหน้าตาอย่างนี้ก็น่าจะดูท่าทางดู <laughs> อาจจะดูดีหรือว่าจะโหดอยู่นะครับ แต่ว่าก็ขอรีวิวตัว Sally ขุนนางก่อนแล้วกันนะครับ ร่าง 8 ดาวธรรมดาแล้วกันนะครับ อันนี้เจ้า Sally ขุนนางมันเป็นสายไหวพริบนะครับ สายไหวพริบมันจะเป็นแนวที่ใช้แบบ แนวใช้ skill บ่อยนะครับ แล้วก็ แนว buff ช่วยเหลือเพื่อนนะครับ แล้วก็เป็นสายเวทโจมตีนะครับ ถ้าเกิดว่าการติดเกียร์ก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าติดเกียร์ให้ตรงสายที่ไม่ข้ามสายก็จะเป็นแนวเกียร์ที่เพิ่มพลังเวทโจมตีนะครับ อันนี้เป็นค่าเกียร์เก่านะครับ อันนี้ก็เพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงกลางเสื้อโค้ทแห่งความมืด อันนี้เป็นค่าเกียร์ใหม่นะครับ อันนี้ก็มีพลังชีวิตเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ เกียร์สุดท้ายนะครับ เกียร์ด้านขวาสุดนะครับสร้อยปีกนางฟ้า อันนี้เป็นค่าเกียร์ใหม่นะครับ ก็เพิ่มพลังเวทโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ พร้อมบวกพลังชีวิตที่เป็นตัวเลขนะครับ สรุปแล้วก็มาดูครับเนี่ย ค่าในวงเล็บของพลังเวทโจมตีเนี่ยบวกมาเยอะเหมือนกันนะ บวกมาก็เท่าไหร่เนี่ย200,000กว่านะครับ ส่วนพลังชีวิตค่าพื้นฐานของ Sally ขุนนาง 8 ดาวร่างธรรมดามันอยู่ที่ 190,000 หน่อยๆนะครับ อันนี้ค่าในวงเล็บก็ได้จากการติดเกียร์ อันนี้ผมไม่ได้ติดเกียร์ ที่เป็นแนวต้าน skill ให้มันเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อย ที่จริงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ขอติดเป็นแนวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็เกียร์ที่เหลืออยู่ในคลังมันมีประมาณนี้นะครับ ก็มาดูอันอื่นระยะ splash 153 ก็ไกลพอสมควรเนี่ยครับ ไม่มีต้าน skill เลย ไม่ค่อยดีนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีเกียร์ต้าน skill ติดให้มันก็จะดีมากนะ เพราะว่าไปอย่างเงี้ยถ้าหลบ skill ไม่ได้ก็ตายครับ ดูครับอัตราการหลบหลีก skill เป็น0อีกนะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มารีวิวในการติดเกียร์ที่เป็นแนวแบบ แนวสายเวทโจมตีแล้วกันนะครับ ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับสำหรับ Sally ขุนนางลืมพูดเรื่อง skill มันนะครับ skill ร่างธรรมดามันจะเป็นสกิลมือปราบฮาโลวีนนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะ มันบอกว่าจะเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มขึ้น 250% แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีก 520% เป็นเวลา 10 วินาที อันนี้จะเพิ่มให้กับ Ranger โดยรอบๆทุกตัว ต้องดูว่าความกว้างแค่ไหนนะครับ ส่วนสกิลร่าง Ultra นี้ยังไม่พูดถึงนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจทีเดียวนะสำหรับสกิลร่าง Ultra นะครับ ก็ขอยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Sally ขุนนางนะครับ 8 ดาวร่างธรรมดานะ ไปรีวิวให้ดูที่ stage หลักแล้วกัน ว่าเป็นยังไงน่าใช้หรือเปล่านะครับ ก็ไปตีที่ด่านสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้มารีวิว stage หลัก ได้ไม่ได้หลายรอบนะครับ เพราะว่ามันใช้ขนนก เยอะมากนะครับ ตั้ง 17 คนนะครับ ก็ขอตีให้ดูครั้งเดียวแล้วกันนะครับ ดูจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะ เพราะว่าไม่ได้รีวิวมานานอะ ก็ขอไปตัวนี้ไปตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็มาดูว่า มันบับถึงไหนนะครับ ยังไม่ออก skill นะครับ ยังไม่ออก skill นะครับ ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับยังไม่ออก skill นะครับสำหรับ Sally ของเรา นี่ครับออกแล้วฟับนะครับเนี่ยครับที่เป็นฟักทองอยู่บนหัวนะครับ รู้สึกว่ามันจะได้ตัวที่อยู่ใกล้ๆกับมันนะ โอ้ยออกมาเยอะเลยคราวนี้ กองหน้าไม่โดนนะครับเนี่ย โดนมาลิอ่างนะครับมาลิได้อยู่อ่างได้นะครับ ส่วนตัวยืนหลังอย่าง อันเนี้ยตัวอะไรเนี่ยเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำลึกลับอันนี้ไม่ติด skill ของ Sally ขุนนางนะครับ ฟับ เฮ้ยแต่ว่าได้อยู่นะ เมื่อกี้ไม่ได้เดี๋ยวได้แล้วสรุปได้นะเนี่ย <laughs> อ่ะ คู่ต่อสู้บีบเข้ามาแล้ว อันนี้ผมก็จะไม่ปล่อย ไปเยอะนะครับจะได้เห็นว่ามันออก skill บ่อยมากน้อยแค่ไหนครับเนี่ย ที่เป็นรูปฟักทองและยิ้มบนหัวนะครับสีฟ้าๆนะครับเป็น skill มือปราบฮาโลวีนของมันนะครับมันจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 250% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีก 520% ผมชอบตรงเพิ่มพลังชีวิต 520% นะ เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับเนี่ย โหติดตลอดเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับออก skill บ่อยอยู่นะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้โหออกตลอดเลยนะ นี่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่น raid boss ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับแต่ว่าวันนี้ บอสผมมันตายไปหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ตีให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเอาไปตี arena ให้ดูอีก สักอันแล้วกันนะนี่ก็ดูในเรื่องของ skill ของมันแล้วกัน ก็พูดถึงเรื่องของ skill เนี่ย ผมว่ามันก็ออกบ่อยพอสมควรเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าใคร ไม่มีกบแดงที่จะสามารถเป็นร่างอันแปลงเป็นร่าง ultra ได้ก็แนะนำให้ใช้ แค่ร่างธรรมดานะครับเพราะว่าร่างธรรมดา skill แรกของมันก็ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับเพราะว่ามันเพิ่มทั้งพลังโจมตี และก็เพิ่มทั้งพลังชีวิตให้กับ ranger ที่อยู่ รอบๆตัวมันนะครับเนี่ย ติดนะครับเนี่ย ฟึบนะครับ ออกบ่อยด้วยนะครับ อ่ะผมขออนุญาตรวบลัดก็จะปล่อยไวท์ไทเกอร์ไปยิงแล้วกัน จะปล่อยมาลิไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ มาลิที่ยืนอยู่ข้างหน้ามันได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้าง โดยส่วนตัวแล้วชอบเลยนะ เพราะว่าดูครับ ออก skill บ่อยมากครับเนี่ย แทบจะไม่ตีเลยออก skill อย่างเดียวครับเนี่ยดูเดี๋ยวซูมให้ดูครับเนี่ยครับดูโอ้โหนะครับ สกิลมือปราบฮาโลวีนของมัน อย่างนี้ ผมว่าดุขึ้นนะ คนที่ยืนอยู่ใกล้ๆมันนะครับ ตีโหดขึ้นนะครับ เพราะว่าพลังโจมตีคูณ 250% นะ เนี่ยครับ โอ้โห ออก skill ตลอดเลยนะครับสำหรับสกิลมือปราบฮาโลวีนนะครับเนี่ย ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะสุ่มเพื่อจับมันมาใช้งานนะครับ ก็ต้องพิจารณาดูว่า มันคุ้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีตัวที่เป็น buff เพิ่มพลังชีวิตอยู่แล้ว หรือว่า buff เพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับสำหรับ Sally ฮาโลวีนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สะสมเป็นคอลเลกชันนะครับ ในช่วงของเทศกาลฮาโลวีนก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็สามารถสุ่มได้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการเล่น stage ธรรมดานะครับสำหรับเจ้านี่นะครับ Sally ขุนนางนะครับ ก็มีให้เปิดกันในกาชานะครับ แต่มันก็ต้องใช้ทั้ง 200 ruby นะครับ ในการเปิดกาชาฮาโลวีน 5+1 นะครับ ก็ขออนุญาตไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าผมน่าจะไม่ปั้นเป็นร่าง ultra นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในส่วนของ skill ที่เพิ่มพลังโจมตี 250% เนี่ย มันก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ ก็เพิ่มพลังโจมตี ขึ้นมา 200% เหมือนกัน อาจจะน้อยกว่าอยู่ 50% แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี ก็ยังสามารถใช้มาริแทนได้นะครับ มาริก็เพิ่มพลังชีวิตเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแล้วก็สามารถปั้นมาใช้งานได้นะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่มนะครับสำหรับคนที่ชอบ หรือว่าคลั่งไคล้การสะสมก็สุ่มได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมตี stage พิเศษให้ดูแล้วกัน มันก็ไปตีที่ด่านไหนนะ อ่ะ ด่านนี้แล้วกัน โอ้ 5 ขน น่าจะตีด่านนี้ไม่ได้ ตีด่านนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ด่านดาวเคราะห์โคนันแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็ดีหน่อยนะครับ ใช้ขนนกแค่3ขนนะ แต่ว่าขอบ่นนิดนึงแล้วกัน ไอ้ด่านนี้เนี่ย ผมยังไม่เคยจับได้รันหรือโมริรันเลยนะ โอ้โห เกมมันจะงกไปไหนนะ ใครที่จับได้ก็ส่งมาโชว์กันจ้างนะครับ <laughs> ขอบ่นหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็ปล่อยไปนะครับ อ่ะ นะครับ ปรากฏว่ามันเจอป้อม มันไม่ออก skill นะ มันจะยิงธรรมดาอยู่นะสำหรับเจ้า Sally ขุนนางนะครับ เนี่ยเจอป้อมธนูป้อมปืนมันไม่ออก skill นะครับ มันมีไม่กี่ตัวนะที่เจอป้อมแล้วออก skill นะจะมีชาวกับชูแค่นั้นนะ นี่ครับ ยังไม่ออก skill นะครับ ผมก็จะปล่อยน้อยๆนะครับมาเจอศัตรูแล้ว เนี่ยครับโอ้โหมาเจอศัตรูมันออก skill ทันทีนะครับสำหรับสกิลมือปราบฮาโลวีนมันนะครับจะเป็นรูปฟักทองบนหัวนะครับเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะ โหดใช้ได้นะครับแล้วก็มีตัวที่วิ่งผ่านมันก็ติด skill ไปด้วยนะในจังหวะที่มันเบ่ง skill นั่นไงไม่เคยได้เลย <laughs> โอเค มันจะจบทุกกระบวนการถ้างั้นก็ต้องไปตี arena ให้ดูแล้วกัน เหมือนจะเหลือไว้1อันอยู่โอเคด่าน10ด้วยโอ้เกียร์เต็ม เกียร์เต็มเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อยเกียร์ก่อนนะครับ รู้สึกว่าเกียร์จะเต็ม ถ้าเล่น arena บ่อยๆนี่คุณจะมีเกียร์เอามาใช้งานเยอะมากเลยนะครับ จะเอามาบวกใส่อะไรนี้เอามาบวกไอ้นี้แล้วกันนะครับ อันนี้ลดระยะเวลาการสร้าง ranger เกียร์ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ผมก็อันนี้1ดาวนะครับมันได้มาจากการเปิดกาชา ที่เป็นกาชาเฟน200บ้างแล้วก็ได้มาจาก การเล่น arena บ้างนะครับก็สะสมนะครับก็สามารถเอามาตีบวกได้นะถ้าเกิดว่าใครดูคลิปเก่าๆของผมที่เป็นคลิปแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะรู้นะครับว่าการส่งคะแนนมิตรภาพนั้นมีประโยชน์มากเลยนะครับเราสามารถเอาเกียร์1ดาวนี่แหละมาปั้นให้เป็นเกียร์6ดาวได้นะครับ ก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวมันจะยืดยาวไปใหญ่นะครับ โอ้โห นี่พูดไปนานแล้วเนี่ยดูพลาดไปนานแล้ว พูดแป๊บๆมันจะปาไป10 นาทีแล้วเนี่ย โอเค ยังไม่พูดเรื่องอะไรเลย ไปดูที่ arena แล้วกัน ก็เอาตัวนี้มาไว้ Sally ขุนนางนะครับ มาดิ แล้วก็ตัวยิง2ตัวเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับไปลุยเลยนะครับสำหรับการเล่น arena ด่านที่10กับการรีวิว Sally ขุนนางนะครับ8ดาวล่างธรรมดานะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับมาดูกลางคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมาแล้ว ปั๊บยังไม่ออก skill อูมาริออก skill ก่อนนะ มาริออก skill ก่อนครับ นี่ยังไม่ออก skill เลยครับใน arena ยังไม่ออก skill นะครับ อ้าวนะใช้แล้วครับใช้แล้วโอเค โอ้โห นี่ครับ โอ้ถ้าเบ่ง skill นี้ ยิ่งโหดขึ้นเยอะนะครับ แต่ถ้าเทียบกันระหว่างมาลิมาลิเปิดออกมาใช้เลยนะ อ้าวตายไปแล้ว <laughs> คืออย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับมันไม่มีต้าน skill อะครับ พอมันไม่มีต้าน skill มันก็โดนยิง ก็หงายเงิบทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ อยากจะปั้นมาใช้ก็แนะนำนะครับควรจะมีเกียร์สัก1ชิ้นนะครับที่มันมีแนวต้าน skill เพิ่มให้มันนะครับก็จะ ช่วยให้อยู่รอดปลอดภัยจากการโดน skill นั่นเองนะครับ โอ้ตายโอ้อายเขาไหมล่ะ มือปราบ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ อ้าวได้ขนนกวิเศษมาด้วย เดี๋ยวเราไปลุยที่ โหมด PVP กันต่อแล้วกันนะครับ ก็ จะได้ดูกันครบทุกกระบวนการนะครับ ผมก็ขออนุญาตจัดทีมใหม่แล้วกัน อันนี้ผมขอโยกมานี่ ตัวนี้มานี่ และก็ตัวนี้ ผมจำเป็นต้องใช้มาลินะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับทีมผมมากเลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ไหนๆมันเป็นตัวใหม่ให้มันอยู่ทีม A แล้วกันนะ อันนี้ก็จัดทีม B สำรองไว้หน่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช้ ใช้ชู แล้วก็ใช้อ่างนะครับ และก็ใช้ไวเทเกอร์ โอเค เดี๋ยวเราจัดทีมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปสู้ PVP กันนะครับ ตอนนี้ PVP ก็ค่อนข้างที่จะ ปรับปรุงไปเยอะนะ จากเดิมที่แบบแต้มเราแบบไม่ขึ้นไปเลื่อนไปไหนเลยนะครับ แต่ก่อนแต้มผม 1,600 เนี่ย ผมอยู่แค่ลีกเงิน หรือว่าลีกทอง 3 แค่นั้นนะครับ ณ ปัจจุบันนี้แต้ม 1,600 ผมอยู่แพลตินัม 3 แล้วนะ ก็ได้รูบี้มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะ ก็ไปสู้เลยดีกว่า อันนี้ผมสู้ไปผ่านแล้ว อ้าว นี่ไง ขอแก้แค้นแล้วกันนะ มันมีคนมาตีเรานะครับ เราก็ต้องแก้แค้นนะครับ อันนี้ไอเทมก็ต้องเอาไปช่วยด้วยนะ จะได้มีแบบ คือช่วยเหลือได้นะ ถ้าเกิดว่าใช้ไอเทมนะครับ อ่ะ อันนี้ผู้พิทักษ์ผมเป็นกิลที่ผมเปิดมาใหม่นะครับ ผู้พิทักษ์แค่ดาวเดียวเองนะครับ ก็ช่วยเหลือไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เอาไปลุยกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตปล่อยนี่ก่อน ฟับนะครับ มาแล้ว Sally ขุนนางเรา โอ้ ออก skill เลยนะ แต่ว่า โอ้ โดนทีเดียวตาย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าไม่มีต้าน skill นะครับ โดนทีเดียวตายเลยครับ ปล่อยมาอีกหน่อยครับ อุตส่าห์ให้มันเป็นตัวไคลแม็กซ์ในการรีวิว สังเกตว่าถ้าเกิดว่า Ranger ตัวไหนนะครับ เอามาตี PVP แล้วไม่ได้ติดต้าน skill นี้ ตายครับ ตายไวครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้ตัวอื่นมันค่อนข้างที่จะโหดก็เลยช่วยได้นะครับ อย่างมาลีนี่ผมติดให้ต้าน skill เกิน 100% นะ อันนี้เอาตัวธนูมาช่วยดีกว่า ชู อ่ะ ปล่อยชูมาด้วยนะครับ อันนี้เล่นไปด้วยอัดไปด้วยนะครับ <laughs> อาจจะพูดไม่ทันในบางจังหวะ ดูไม่ครอบคลุม โอ้โห คู่ต่อสู้ เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ Sally ขุนนางเรานะครับ เนี่ยครับ ออก skill บ่อยเหมือนกันนะ ไม่น่าเกลียดนะครับ ถ้ามันไม่ตายเนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดว่า เราเน้นต้าน skill ให้มันหน่อยนึงเนี่ย ก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ ให้ยืนคู่กับมาลี่เลยครับเนี่ยครับ ดูครับ มันเพิ่มทั้งพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี โอ้โห บึ้มเลยครับ <laughs> ชนะแล้วครับ โอ้โห นะครับ ใช้ได้ทีเดียวนะ โอ้โห บวกมา 15 เลยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อยู่ลำดับที่ 49 แล้ว โอ้โห ขึ้นแพลตินัม 3 ได้ยังไง เราก็งงๆอยู่นะ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ตีให้ดู เกือบครบทุกโหมดอยู่นะ ทั้ง stage หลักนะครับ stage พิเศษนะครับ แม้กระทั่ง arena นะครับ แล้วก็พาไปตี PVP ให้ดูเมื่อกี้นะครับสำหรับเจ้า Sally ขุนนางนะครับ ผมก็คงจะน่าจะจบการรีวิวไว้ประมาณนี้แล้วกัน จะฝากนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครจะปั้นเพื่อที่จะไปใช้ในการ PVP นะครับ ควรจะเน้นเป็นต้าน skill ให้มันแล้วก็หลบหลีก skill นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมเป็นศูนย์เลยนะครับ อัตราการหลบ skill ศูนย์อัตราการต้าน skill ก็ศูนย์นะครับ ถ้าเกิดว่าจะติดแนวแบบเนี้ย เหมือนมาลิเนี่ย อย่างมาลิผมติดให้มันดูครับ ต้าน skill 132%นะครับ หลบหลีก skill อีก 52%ก็เลยอึดกว่านิดหนึ่งครับ ก็เป็นตัวเนี้ยคาถามนต์ดำนะครับ และก็ถุงมือแห่งความมืดนะครับ และก็ตัวนี้นะครับกระเป๋าปีกแห่งความมืดนะครับ 3 อันนี้ก็สามารถเอาไปติดให้กับตัวนี้ได้นะครับ ก็ลองหมุนเวียนปรับเปลี่ยนดูนะครับ แต่ว่าคลิปนี้รีวิวให้เป็นแนวแบบเพิ่มอัตราการใช้ skill นะครับ แล้วก็เป็นพลังเวทโจมตีนะครับ ก็เลยเป็นติดเกียร์แนวนี้ให้ดูนะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่คิดจะ สุ่มกาชานะครับ ก็พยายามดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับที่ท่านจะเสีย 200 ruby ในการสุ่มเอา Sally ขุนนางนะครับ ถ้าเกิดว่าให้เปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างการสุ่มกาชาโคนันนะครับ กับกาชาฮาโลวีน ถ้าเป็นผมผมเลือกสุ่มกาชาโคนันนะ เพราะตัวโคนันโหดกว่าเยอะนะ ทั้งจอมโจรคิดด้วยนะครับ โหดกว่านะครับ โหดกว่านะครับ ซึ่งมันก็คงเปรียบเทียบกันยากมันคนละสาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่ เราควรจะมีตัวยิงโหดๆก่อน ที่จะมีตัว buff แต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นเก่าหรือว่ามีตัวเทพอยู่แล้วก็ไม่ซีเรียสอะไรก็สุ่มได้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่าอย่าเติม ruby แล้วกันนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าพี่ควรเติมหรือเปล่านะครับ บอกได้เลยนะครับว่า ถ้าเราห้ามใจได้ก็ไม่ควรเติมนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ ก็ ตัดจบเลยแล้วกัน พูดยาวแล้ว ขอบคุณครับ